สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ คุณนายจะพาเพื่อนๆ ขับจักรยานนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปเที่ยวที่ชายหาดนะคะ ชายทะเลมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือต้นไม้ที่ โดนทอร์นาโด เมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วนะคะเพื่อนๆเขาตัดลงเห็นไหมคะ เป็นอะไรที่เขาโชคดีกันมากเลย เพราะว่าทอร์นาโดไม่ไปตีในหมู่บ้านนะคะเขามาตีในป่าตรงนี้นะคะเพื่อนๆดูต้นไม้สิ ต้นไม้พวกนี้อายุเป็นร้อยๆปีนะคะเพื่อนๆมาโดนทอร์นาโด ภายไม่กี่นาทีนะคะ ตอนนี้ผู้นากับสามีก็ ขับจักรยานนะคะ เพื่อจะไปที่ ชายหาดกัน ร่มรื่นมากค่ะเพื่อนๆค่ะ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะเพราะว่าปูนาขี่จักรยานนะคะเพื่อนๆ ชนต้นปาล์ม ดูสิดูต้นไม้สิ น่าเสียดายเนาะ อายุ ส่วนลูกส่วนหลานมาโดน พายุเนี่ยค่ะภัยพิบัติ เกิดได้ทุกที่ทุกเวลาอันนี้คือป่าเสน่ห์แม่นะคะที่อยู่ หลังบ้าน โอ้ยเหลืออีกไกลเลยนั้น อุ้ยเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลย อากาศดีจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ คุณสามีอยู่ข้างหน้า ดูบ้านคนแถวนี้นะคะบ้านติดชายทะเลค่ะเพื่อน ร่มรื่นน่าอยู่มากเลยอะ บ้านแถวนี้นะคะเพื่อนๆตกอยู่น่าจะประมาณหลังละ4-5 ล้านนะ เพราะข้างหลังนี้จะติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะไม่ติดค่ะ ฝั่งนี้ติดกับน้ำนี่ก็น่าประมาณนะ5 ล้านขึ้นค่ะเพื่อนๆ นี่บ้าน สร้าง เข้าบ้านสวยๆมากเลยอะ คนอเมริกันนี้จะเป็นคนที่นิสัยดีค่ะ ขนาดเราไม่เคยรู้จักเขานะเขาจะ ยกมือนะคะเมื่อกี้ เขาขับรถเบนซ์ผ่านเมื่อกี้เขาก็ยกมือทักทายค่ะ เขาน่ารักนะคะ เจอ3วันไอเจอวันหนึ่ง30รอบเขาก็จะ say hello Hi how are you Hi how are you คนอเมริกันเนี่ยเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีมาก ดีจริงๆค่ะเพื่อนๆ ทั้งที่เราไม่รู้จักเขาหรอก แต่เขาจะถามว่า สวัสดีแล้วก็สบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย มีซุปเปอร์คาร์ ขับตามคุณสามีค่ะ ถ้าไปตรงนั้นเขาคงจะยาวเหยียด South Beach Road เขาบอกให้ตามตรงนี้เราก็จะไปตรงนี้ South Beach Road คุณสามีก็ไม่รู้แล้วค่ะ ตามคนอื่นนะคะ ขับรถจักรยานตามคนอื่นค่ะ โอ้ยเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดีจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ คุณสามีอยู่ข้างหน้า ดูบ้านคนแถวนี้นะคะ บ้านติดชายทะเลค่ะเพื่อน ร่มรื่นน่าอยู่มากเลยอะ บ้านแถวนี้นะคะเพื่อนๆตกอยู่จะน่าจะประมาณหลังละ4-5 ล้านนะ เพราะข้างหลังนี้จะติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะไม่ติดค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ3 ล้านนะคะ ฝั่งนี้ติดกับน้ำนี่ก็น่าประมาณนะ5 ล้านขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่บ้านคนสร้าง ทางเข้าบ้านสวยๆมากเลยอะ คนอเมริกันนี้จะเป็นคนที่นิสัยดีค่ะ ขนาดเราไม่เคยรู้จักมือนะคะเมื่อกี้
ยก
เขาขับรถเบนซ์ผ่านเมื่อกี้เขาก็ยกมือทักทายค่ะ เขาน่ารักนะคะ เจอ3วันไอเจอวันหนึ่ง10รอบเขาก็จะ say hello hi how are you hi how are you คนอเมริกันเนี่ยเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีมาก ดีจริงๆค่ะเพื่อนๆ ทั้งที่เราไม่รู้จักเขาหรอก แล้วก็จะถามว่า สวัสดีแล้วก็สบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย มีซุปเปอร์คาร์ ขับตามคุณสามีค่ะ ถ้าไปตรงนั้นเขาคงจะยาวเหยียด South Beach บอกให้ตามตรงนี้เราก็จะไปตรงนี้ South Beach คุณสามีก็ไม่รู้หรอกค่ะ ตามคนอื่นนะคะ ขับรถจักรยานตามคนอื่นค่ะ ปันปันปันโอ้อันนี้คือสนามกอล์ฟนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านคนค่ะ ต้นมะพร้าวทางนั้น ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสนามกอล์ฟบรรยากาศดีมาก Beautiful golf court. อุ้ยเขาปลูกอะโวคาโดโอ้ลูกอะโวคาโด โอ้เขาปลูกอะโวคาโดเต็มไปหมดเลย ดูสิลูกอะโวคาโดค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็น golf course ที่เขาปลูกผลไม้นะคะ มีแต่ต้นอะโวคาโดเต็มไปหมดเลยโหลูกต้นนี้ดกมากเลย นี่ต้นนี้ก็ดก แต่ยังไม่พร้อมเก็บค่ะ นี่มีแต่ต้นอะโวคาโดนะคะ นี่ข้างหลังมองไปเนี่ยมีแต่อะโวคาโดค่ะ มันเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างเป็นอะไรที่ไม่ปล่อยให้ผืนดินว่างเปล่าโดยเสียประโยชน์นะคะเขาปลูกอะโวคาโด ไม่เหมือน golf course ที่อื่น golf course ที่อื่นปลูกแต่ต้นไม้ประดับโอ้ยไม่ได้ถีบจักรยานนานเลยหอบแห่แห่เลย บ้านคนที่นี่นะคะเขาจะเขียนชื่อติดไว้ ชื่อติดบ้านของเจ้าของบ้านไว้ แล้วก็จะมีบ้านเลขที่นะคะ สามีได้แต่มอง มองแล้วมองอีกว่าเราไปถึงไหนแม่จักรยานเจิดเลยเมื่อกี้ลงคอยพี่น้อง จักรยานลงคอยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ มาถึงชายหาดแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า South Beach เราไม่ใช่เจ้าถิ่นนะคะ แต่ว่าเราตามเขามา ขับรถตามจักรยานตามเขามา ตามเจ้าถิ่นเขาเขาไม่ให้เข้าตรงนู้น หรือเปล่า They not allowed to get there. Oh, okay. <laughs> สามีบอกไม่รู้จะไม่รู้ไปไหนตามขับรถตามเขา Beautiful. That's like a 10 million, 10 million houses. อุดมสมบูรณ์มากค่ะเพื่อนๆกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าจักรยานนะคะ หัวสั่นหัวคลอนนะคะ ถีบจักรยานแล้วก็ ถือกล้องเนี่ยมันไม่ มันไม่เสถียรเลย อุ้ยเพื่อนๆมันอุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ งามจริงๆ แถวนี้เหมือนฮาวายเลยค่ะ Stop sign แต่เราจะไม่ stop นะคะ เพราะว่าเราถีบจักรยาน อันนี้จะมี yacht club นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสนามเทนนิส แถวนี้คล้ายๆกับฮาวายค่ะเพื่อนๆอุดมสมบูรณ์มาก tropical มากเลย ข้อจริงๆ เอาเป็นหัวสั่นหัวคลอนนะคะ เพื่อนๆขาแถวนี้เหมือนฮาวายเลยค่ะ เป็นอะไรที่ tropical มากเลย เป็นอะไรที่แบบเขียวขจีและอุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราก็ขับรถตามคนอื่นค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปไหนเราก็ขับตามเข้าไปเรื่อยๆนะคะ คุณสามีอยู่ตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเขาจะมีชื่อเจ้าของบ้านนะคะ ทุกหลัง ก็จะติดป้ายชื่อนะคะเพื่อนๆดูสินี่เห็นไหมคะ บ้านทุกหลังก็จะติดชื่อติดไว้บ้านเลขที่ติดไว้นะคะ มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนานๆรถจะวิ่งผ่านที เงียบสงบดีมากเลย รถตรงนี้เสียวแวบเลย ขับผ่านเราเสียวดูบ้านหลังนี้สิเพื่อนๆค่ะร่มรื่นมากเลยอะ แล้วเขาก็ปลูก มะพร้าว เต็มไปหมดเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่เจริญหูเจริญตามากเลย ชื่อบ้านนะคะรับรองคุณไม่หลงบ้านหลังนี้ประกาศขาย หลังนี้ขายนะคะใครจะมาซื้อก็ซื้อได้นะคะ ราคาก็น่าอยู่ประมาณ10 ล้าน เพราะว่าข้างหลังนี่จะเป็นมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะติดมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ ไม่รู้ว่าคุณสาจะตามคนอื่นเขาไปถึงไหน เราเป็นฝ่ายตามค่ะ เขาบอกเขาไม่รู้เขาก็ตามคนอื่นไปเขาบอกงี้โอเคเราก็เป็นฝ่ายตามเราเป็นตากล้องค่ะ โอ้ยดูบ้านหลังนี้ เป็นวัง สวยจริงๆกับเพื่อนๆสวยมากเลยอ่ะ แล้วปลาเลือกปลาเยอะมากเลยอ่ะ ปลากล้วยปลาไผ่ ปลามะพร้าว ปลาชะเลนโอ้ย มันชุ่มชื่นมันร่มรื่น บรรยากาศ นี่สุดยอดแล้วฝั่งนี้ก็ทะเลเหมือนกันนะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นทะเลค่ะ ไอ้นี้คือเกาะค่ะเราขับรถอยู่ในเกาะนะคะตอนนี้ รับรองเลยนะคะบ้านแถวนี้ ราคาเนี่ย เอื้อมไม่ถึง แล้วก็ ประกันนะคะเพื่อนๆ แพงมาก ประกันแถวนี้น่าจะประมาณ 60,000 70,000 thousand หลายล้านประเทศไทยนะคะต่อปี คุณสามีเริ่มหันกลับแล้วก็ ตอนนี้สามีไม่ตามแล้วค่ะ สามีจะเลือกทางเดินตัวเองแล้วนะคะ เลิกตามแล้วค่ะ Daddy, are you sure you remember to go back home? Are you sure you remember to get back home? Oh, okay. You wanna take a break? I wanna drink water. เดี๋ยวจอดดื่มน้ำก่อนค่ะเพื่อนๆหิวน้ำ นี่ทางข้างหลัง ตอนนี้เราพักค่ะ เรามาพักกันนะคะ พักดื่มน้ำกัน พักเอาแรง โอ้โห สวยจริงๆ
Yeah.
Beautiful.
North. So I think this is going to take us where we need to be.
เดี๋ยวเติมพลังก่อน อันนี้คือเครื่องดื่มพลังเสริมกำลังนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมกำลังแป๊บนึงร้อนมากเลย
Oh, Jesus. Watch out.